ก็โอเคสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผม time line นะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Level Devil อีกแล้วนั่นเอง ผมเพิ่งค้นพบนะว่าเกมนี้มีเปิดเพลงได้โอ้โหหลังจากที่เขาก่อนเราเล่นกันแบบเงียบๆมานานนะ โอเคแล้วก็เพิ่งเห็นว่าเนี่ย ตรงนี้มี Death Counter ของเราด้วยนะนับจำนวนการตายซึ่งผมตายไปแล้ว37รอบกับ1 2 3 4 5 6 6ด่านนะที่มี5ด่านย่อย ถือว่าตายเยอะกว่าจำนวนตายเยอะกว่าจำนวนด่านที่มีทั้งหมด30โอเคไม่เป็นไรไม่รอช้าเราไปกันต่อเลยพี่รอบนี้ แหม โอ้ยเกมมันเขาไว้คลายเครียดอยู่แล้ว มันเล่นชิวๆบ้างนะวันนี้ ว่าตอนนี้คืออะไรเหยียบได้ปะ อ๋อไว้เหยียบลบหนามโอเคโอเค เข้าใจได้ โอเค ชิวๆ เฮียอะไรนี่เฮ้ย แม่งสะดุ้งเลยไอ้เวนี่ ไอ้เหี้ยแม่งมีหน้าแม่งโผล่จากเพดานพี่ อ๋อไม่ต้องกระโดดได้เหยียบได้เลย โอเคกระโดดหลบเฮ้ยแม่ง ไอ้เวนะโอเคเราวิ่งตรงได้เลยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว โอเค แค่แบบน้ำจิ้มนะด่านแรก เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ อุ้ยดีนะลองล่นดูก่อนนะ อ้าวแม่งกวนตีนนะนี่ <laughs> นี่กวนตีนนะ ไอ้เหี้ยโอ้ยโทษ ใครๆเขาก็ต้องคิดว่ามันต้องเป็นดอกสุดท้ายดิวะ อุ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โห แม่งโคตรกวนตีน เอ้ย ไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งใจเย็น โอเค ปึ๊บ เฮ้ย ตกใจ เฮ้ย โอเค ไม่ได้เลย ลูกเล่นเกมนี้ค่อนข้างจะแผ่วๆนะ หู แม่งเอ้ยโอ้โห มา เฮ้ยเชี่ยเฮ้ย โอ้เฮ้ยเชี่ยกูรอดได้ไงวะเมื่อกี้แม่งตีนล่นไปแล้วนะ โอเคเอาโอ้โหอยู่บนเลย โอ้โหเอ้ยเดี๋ยวนี้มึงเริ่มแล้วนะ มึงเริ่มที่จะไม่ใช่แบบ ดอกสองดอกสามนะเฮ้ยเฮีย กูว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลยวะ นะ เธอไม่ได้แดกไอ้เหี้ยกูรู้ ไม่ได้นะเราต้องอ่านเกมไม่ขาด <laughs> แต่ไม่ใช่กับรอบนี้ แม่งเอ้ยเหี้ย เอ้ยเหี้ยนี่กูตีโอ้โหแม่ง รอบนี้3 นาทีเริ่มมานะ โอ้ยเหี้ยเอ้ย มึงเริ่มละ แม่งยิ่งกว่ารอบแรกอีกโอ้โห เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยมึงจะขยับทุกดอกเลยเหรอวะ กูถามจริง โอ้ ไอ้เหี้ยแม่ง อย่าร้อนไม่ได้ เกมเขาทำมาคลายเครียด เฮ้ย ผ่านไปอันเดียวจาก37เรากลายเป็น54เชี่ยกูตายเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ อุ้ย คราวนี้มากับจุดวาร์ปว่ะ โอเค เอ้า ไอ้เบนเอ้ย โอเค ชิวๆ โอเคมาอุ้ยเชี่ยนี่ไปไงเนี่ย โอเค เอ้า แล้วมึงจะลบกูทำไม โอเคกูต้องรอมึงใช่ไหม แม่งลบไอ้เหี้ย เพราะว่าข้างบนนี้ก็โดนไม่ได้ โอเคมา โอเค อ้าว เหี้ยละอันนี้คือ เราจะลองกลับไปเข้าสุดท้ายเอ้ยอันแรกดูก่อนนะ เพื่อนสุดท้ายแม่งหลอก อ้าวไอ้เชี่ยนี่แม่งอันสุดท้ายแม่งก็หลอกไอ้เชี่ยนี่แม่งรู้ทันกู โอ้ยไม่ได้เลย ผู้พัฒนามึงเก่งมากเลยนะ เกมมากูเข้าอันนี้ก็ได้ แล้วแม่งหลบไง เชี่ยเอ้ย มาเร็วพี่ แม่ง ไม่เคยจะชิน โอเคไม่มีแล้ว โอ้ยนอ โอเค เอ้า ลุกไปไงอ่ะ นี่เหรอโอ้ยเฮีย อันแน่กูรู้ เฮ้ยเชี่ยอ่านเกมขาดวะรอบนี้ อ่านเกมขาดนะ เฮ้ยเฮีย เร็ว เฮ้ยมันจะหวาบแบบเชี่ยอะไรลูก มันมาแล้ว เอ้าโห แม่ง เมื่อกี้อันที่เท่าไหร่นะ ต่อจากนี้ป่ะ โอเค ใช่ป่ะ โอเคโอเค โอ้ อันไหนดีล่ะ อันสองดีกว่า โอเคโอเค ไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้ามันไม่ถึงนี่ว่าไอ้เหี้ย โทษ โอเค โอ้โห นึกว่ามันจะถึงเลย เชียอ่านเกมไกลไปนะเรา โอเคเฮ้ยเชี่ยตกใจหมดแม่งตอนมันลอย โอเค แม่ตายกันมันเชียวรอบนี้ อันนี้คืออะไร อะไรอ่ะ เฮ้ย อู้รอดได้ไงวะ โอเคอ๋ออย่างนี้นี่เองเฮ้ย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 พี่ โอ้เข้าได้ก่อนโอเคโอ้ยเหยียบแล้วตัวยืดตัวยาว เชี่ยเหยียบเลยอุ้ยอ้าว โอเค ไอ้เหี้ยกู โอเคเราต้องวิ่งกลับมานั่นเอง โอเค ไม่ได้เลยพี่ อันนี้เหยียบให้แบนใช่ไหมโอเคโอเคตัวแบนละ โอ้ยเชี่ยแม่งนิดเดียวก็เอาเนาะ อย่าพึ่งดิ ยังไม่ทันได้เต็มใจเลย เหยียบโอเคอุ้ยเชี่ยมันถึงแล้ววะ อุ้ยเชี่ยมันถึงแล้ว เอ๊ะอันนั้นอะไร เอ้า อุ้ยนั่นปุ่มอะไรอ่ะน่ากดนะแต่ว่าอย่าดีกว่าเดี๋ยวมันตายเฮียเกมนี้มันกดซุ่มสี่ซุ่มห้าไม่ได้ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูรอดได้ไงเนี่ยตัวมันยังแบนเลย โอเค โอ้ อ้าว โอ้ย โอเค เอ้า แม่งเอ้ยเชี่ยนี่แม่งอันนี้มันดูอัดมากเลย เดี๋ยวแบบตัวมันยืดตัวแบนอะไรก็ไม่รู้อะ ไอ้เหี้ยเอ้ยโอเคโอเคมันจบแล้วนะกระปุ่ม นี่อะไรอันนี้แบบ โล่งๆเปล่าๆแล้วทำไมประตูมันขยับได้ล่ะ ยัง มึงมีกี่ดอก แม่งไอ้นี่แค่ด้านแรกนะเว้ย ไอ้เหี้ย นี่กูหลบได้ กูว่ากูโดนไปกูตายว่ะ อะ ว่าอ้าว อะไรคือของจริง เฮ้ย ไอ้เชี่ยนี่ โอ้โห แม่งเอ้ยโอเคโอเค มันโดดยากนะเว้ยพี่ โอเค มาเฮ้ยเดี๋ยวรอกูก่อนรอกูก่อน เฮ้ยอย่าพึ่งกูมาแล้ว เร็ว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 มันจะไปแล้ว ประตูแม่งขยับได้เฮียเอ้ย พี่ สักครู่กูมาแล้ว โอ้แม่ง ไอ้เฉยมึงอยากทุกดอกเลยยังไงวะ สักครู่เมื่อกี้แม่งตรงไหนวะไอ้เหี้ย รีบซะด้วย กลางๆอ่ะ จะไปโดนนะ โอเค โอ้ มา แม่ง อ้าวง่ายๆอย่างเงี้ยเหรอ เอ้าแม่งเอ้ยกูเป็นประตู กูเป็นประตูได้ไงเนี่ย อันนั้น กูตีนนะเนี่ยเอ้ยกูลืมโทษโทษโทษ อ้าวกูต้องวิ่งไปเลยเหรอ โอเค เฮ้อ อุ้ยไอ้ด่านที่เล่นมันมีแบบประตูมันคนละสีกันด้วยว่าประตูชมพูกี้ โอเค วันนี้เราพักกันแค่นี้ดีกว่านะค่อนข้างจะคลายเครียดกันพอสมควรเลย ซึ่งตายเพิ่มขึ้นมาเนี่ยโหเกือบเท่าตัวแล้วมั้ง โอเคก็ สำหรับวันนี้คงจะมีแค่นี้ ไว้ครั้งหน้าผมจะมาเล่นเกมอะไรก็อย่าลืมติดตามชมนะครับโอเคสำหรับวันนี้มีแค่นี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ